สัทธาอันว่าพระศาสดาอัฏฐตวาไม่ประทับยืนแล้ว เตนะพรามเนนะวุตถาเน ในที่อันพราหมณ์นั้นกล่าวแล้ว ทัสเสตวาทรงแสดงแล้วปทะเจติยังซึ่งเจดีย์คือรอยพระบาท ตถาฐาเนในที่นั้นคันตวาเสด็จไปแล้ว อัฏฐาสีได้ประทับยืนแล้วฐาเนในที่อายสมิงอื่น หิจริงอยู่ปทะเจติยังอันว่าเจดีย์คือรอยพระบาทพุทธานังของพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ปัญญายติย่อมปรากฏ พุทเทหิ อธิตหิตวา อากันตถาเนเอวะ ในที่อันพระพุทธเจ้าทั้งหลายทรงอธิษฐานแล้ว ทรงเหยียบแล้วนั่นเทียว นะ ปัญญายติย่อมไม่ปราก